ชมสวนก่อนกลับ ชมสวนข้างบ้านก่อนกลับสตูล วันนี้เราจะกลับแล้ว มะม่วงแก้วก็ล้นหลามดอกไม้สวยๆแย่งมะม่วงแก้วอยู่ ชีด เอาละ เช้านี้วันที่ 9 พฤษภาคมนะจ๊ะ เราจะกลับบ้านกันแล้ว กลับสตูลกันแล้ว ถึงเวลาต้องอำลาหนูหนู หนูหนูน้องบอนดำสตูล ที่บ้านลำพูนเอาจ้า น้องชมพู อันนี้จะออกเส้นม่วงๆนะคะ ชมพูมาหลายวันแล้วนะ ตัวนี้ชมพูค่อนข้างน่าจะให้เป็น ธรรมดาพลัดถึงแจ่มได้ ตัวนี้ซื้อเสียดายใบมีดูตำหนินิดนึง แล้วก็น้องออกมา ใบน้องออกมาเป็นสีชมพูค่ะทุกคน สีชมพูนี้ก็สวยนะ ตัวนี้ลายขนนกค่ะทุกคน ลายขนนกนะคะ ลายขนนกนะคะ ตัวนี้ก็ชมพูธรรมดา ตัวนี้ก็ชมพูนะคะ แต่ว่าหมดความชมพูไปแล้ว ตัวนี้เจ้า หน้าหมาแก้มป่องนะคะ แก้มป่อง ใบพี่แก้มป่อง ใบน้องก็ป่อง ตัวนี้กระดูกขาวสวย กระดูกขาวหน้าเข้มนะคะ กระดูกขาวหน้าเข้ม ถ้าเทียบกันเห็นไหมคะ สีจะต่างกัน